โอ้โหโอ้โหเนี่ย
แม่มาแม่มา
แม่
ขอบคุณค่ะ
แม่ถูกใจแม่ถูกใจด้วย
ถูกใจเหรอแม่ ถูกใจเหรอแม่ อะไรนะ
ให้ชักว่าวไปก่อน กูแปลให้
ขอบคุณค่ะคุณแม่ค่ะ ค่ะ น่ารักค่ะ
มึงปล่อยมือแม่เขาสิ
น่ารักค่ะ
ปล่อยมือพี่เขาด้วย
โอ้โห โอ้โห
ทุกวัดไปเลยมึงเนี่ยเล่นแต่แม่ครัวทุกวัดไปเลย
อุ้ยได้ว่าวด้วย
ใช่ครับ
ว่าวมีด้วยเนี่ยเขาบอกว่าดีเจเต้ชอบชักว่าวเอาว่าวมาให้เขา
พูดจาน่าเกลียด
ต้องพูดว่าอะไรฮะ
พูดว่าโลกสวยด้วยมือเรา
<laughs> ไม่ได้ต่างกันเลยขอบคุณแม่จ๋าด้วยแล้วกันนะครับผม
แต่พูดถึงว่าวแล้วนะ
ทำไมฮะ
เข้าห้องน้ำวัดนี้ยัง
เขาทำไงอะครับ
หนูมาวัดนี้เข้าห้องน้ำที่นี่ประทับใจอย่างแรง
ประทับใจเรื่องอะไรครับ
กูเข้าไปห้องแรกคุณพี่ขา
ทำไมล่ะฮะ
มีน้ำแต่ไม่มีขัน
เดี๋ยวก่อนสิ คนเยอะรอสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเขาเอาขันมาให้
ไม่เป็นไรห้องน้ำมันมีหลายห้อง
อ๋อมีหลายห้องครับ
หนูย้ายไปเข้าห้องที่สอง
เป็นยังไงครับ
มีขันแต่น้ำไม่ไหล
เดี๋ยวคุณพูดอย่างนี้วัดเสียหายหมดเลย
ไม่เป็นไรมันมีหลายห้อง
อ๋อมีอีกแล้วฮะ
ย้ายไปเข้าห้องที่สาม
ห้องที่สามเป็นยังไงบ้าง
ห้องนี้ประทับใจอย่างแรง
มันยังไงบ้างครับ
มีทั้งน้ำ
ฮะ
มีทั้งขัน
แล้ว
มีขี้ด้วย
คนเยอะแยะ
แต่ไม่เป็นไรก่อนหนูเข้าหนูก็ตักน้ำราดก่อน
เออดีแล้ว
แต่ห้องน้ำที่เนี่ยเขาเรียกว่าห้องน้ำ 5G
5G ยังไงครับ
อ่ะห้องน้ำที่อื่นใช่ไหม
ครับผม
เวลาเราเข้าห้องน้ำเนี่ยเป็นห้องน้ำธรรมดาแต่ที่เนี่ยเป็น 5G
5G ยังไงอ่ะ
ขนาดหนูนั่งอยู่ในห้องน้ำคนข้างนอกยังมองเห็นหนูเลยอ่ะ ห้องน้ำที่นู่นนะ
ยังไงครับ
ห้องน้ำที่นี่ที่เนี่ยดีกว่าที่นู่น
ยังไงอ่ะ
ที่อื่นเนี่ยเขาใช้กรล็อกใช่ไหม
อ่าฮะ
ห้องน้ำที่นี่ลองเข้าดูค่ะ
เข้ายังไงอ่ะ
เชือกลวดค่ะ
ประธานโทษนะครับ
ยังไงอ่ะ
วงเรามาทั้งวงไอ้นี่ไม่ได้มากับวงนะครับ มาลงข้างนี้ครับพี่จัดให้เต็มที่ไปเลย
ใครชอบหนูปรบมือดังๆหน่อยค่ะ เขารักกูกันทั้งวัด เห็นไหมเนี่ย
จริงหรือเปล่า
ก็เต้นนะเต้นนะ
อยากเต้นเหรอ
อยากเต้นนะ
เดี๋ยวไว้กันครั้งหน้าไว้เจอกันใหม่ได้ไหมอ่ะ
ได้เพราะว่าตอนนี้มีศิลปินอีกหนึ่งคนเดินทางมา
การเดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้ว
ถึงเรียบร้อยแล้ว
ใช่แล้วนะครับผมวันนี้ขอบคุณด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับท่านกรรมการวัดด้วยนะครับสำหรับ
อ่าฮะ
การไว้วางใจสำหรับตัวเต้สำหรับในค่ำคืนนี้นะครับพี่ต้อยด้วยพี่ชายที่น่ารักของผม
ครับผม อ่าฮะ
ครับผมคุณแม่แบบนี้ได้ไหมข้างบน
นะครับ พี่ต้อยอยู่ไหนอ่ะด้านบน
ด้านบน
พี่ต้อยอยู่ไหนเนี่ยผมยังไม่เห็นพี่ต้อย
ขอบคุณด้วยนะกันพี่
ขอบคุณพี่ต้อยด้วยขอบคุณพี่ชายที่น่ารัก
เสียต้อยเทพมงคล 39 จัดงานครั้งใดยิ่งใหญ่กว่าเดิม
ขอบพระคุณด้วยขอบคุณมาก ใช่แล้วนะครับผมขอบพระคุณมากๆนะครับ
ขอบคุณค่ะอีกพระเดชพระคุณหลวงพ่อ
ขอเดชพระคุณหลวงพ่อด้วยนะครับชาววัดบ่อน้ำเค็มทุกๆคนสำหรับในค่ำคืนนี้ขอบคุณรางวัลน้ำใจทุกๆคนขอบคุณความรักความเมตตานะครับผมสำหรับตัวเต้กันด้วยยังไงฝากสำหรับหน้าเวทีแล้วก็การจัดรายการของเต้ด้วยนะครับ
อ่าฮะ อ่าฮะ ที่ไหนจ๊ะ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กนะครับผมสามารถติดตามกันได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่9โมงถึงเที่ยง
อ่าฮะ
นะครับผมวันนี้คงรับใช้เพียงเท่านี้ไว้โอกาสหน้าคงได้เจอกันใหม่โชคดีมีเงินใช้เราไปแล้วครับสวัสดีครับ
เสียงปรบมือดังๆให้กับดีเจเต้วัชชันเลยจ้า
ขอบคุณครับ ในช่วงนี้กับอีกหนึ่งศิลปินแล้วกันนะครับ
อีกหนึ่งศิลปินเดินทางมาถึงแล้ว
เดินทางมาถึงแล้ว
เป็นศิลปินที่ท่านลอยคอรอคอย
รอคอยผมมั่นใจว่าถ้าศิลปินท่านนี้ขึ้นไปแล้วสาวๆต้องกรี๊ดแน่นอนทั้งหล่อเสียงดี
อ่ะฮะ
แล้วไม่มีแฟนไม่โสดด้วยคนนี้ ในช่วงนี้พบและสัมผัสกับน้อง
การ